ไหมห้องเธอ Give apa? Lah budak ni. เดี๋ยวอยากเห็นทั้งตัว พูดเลย เดี๋ยวไปรับไม่จำเป็นค่ะ ไม่ได้คัน Dak lapar li dak ha. Ke dak lapar. Boleh dah. ไม่ไปทำงานหรอ ไม่ค่ะ ยังไม่ไป Soya tak nak main mek soya. Tak lapar li. Akak. Suka dah. Kat bawah. Pakai bawah dah, ada dah. Apa? Dah.
เจ็บจ้ะ
Ada baby. นางฟ้า อุ้ยขอบคุณอุ้ยเวอร์เวอร์ <laughs> อยากขอบเวอร์อีกแล้ว แต่ก็ <laughs> ให้ของแถมอะไรเหรอของแถม พี่ออกไปเที่ยวไหมไปเมื่อวานวันนี้ พี่ไม่ได้ไปบ่อยไง เข้าใจปะคือคนอื่นคิดว่าเราอ่ะไม่เที่ยว แต่ว่าเราอ่ะชอบมากเลยเที่ยวแต่พี่แบบเพื่อนหนูแต่ว่าเราอ่ะชอบเที่ยวมากเลยแต่พี่เราแค่ไม่มีเงินแค่นั้นแหละสงสารอ่ะออกแล้วที่ทำงานแล้วเสียวนางฟ้า <laughs> นางฟ้าก็นางฟ้าใช่ไหมเพื่อนหนูโดนไฟช็อตที่ไหนอ่ะ โดนที่ไหน โดนที่ไหนอ่ะ พี่ฉีดอะไรที่หน้าไม่ได้ฉีดอันนี้ดาวคืนนี้ไม่ทำงานล่าฉันลาออกไปแล้วอะไรนี่โยนที่มือค่ะ <laughs> งงสลานละเอียทำไมก็ยัง <laughs> Malu.
Malu tanya mek tu tahan otak mek nogo. มากินมากเลย อะไรวะ งง Jangan buat macam งงเลย กูท้อเลยดอก คืนนี้ไม่เข้า ล่าช่วยลาออกไปแล้วอะไรไม่ต้องถามเรื่องงานได้ปะ แหละแล้วลูก มากินข้าวที่ห้องไม่เอาข้าวไม่ชอบกินข้าว หนูขอโทษว่าหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะแล้วบอกทำไมเราไม่ได้ถาม คืนนี้เหมือนนางแจ๋ว <laughs> นางแจ๋วไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่พูดหยาบคาย โกเซดู ไม่เหมือนใครทั้งนั้นเราก็คือเราปะ เออเราก็คือเรา อย่างอื่นก็ไม่ให้กินไม่เอา ได้ค่ะคนสวย ไม่คือถ้าพูดเข้าใจก็ได้แต่นี่พูดไม่เข้าใจไงก็งง เราอะกระเซาะแล้วเธออย่าทำให้เรากระเซาะอีกสิอ๋อเหรอฉันกระเซาะ ใช่ไหม ไม่มีกล้ามกดสิ ไม่มี อย่ามั่วดิ อย่ามั่วสิ ไม่มีหรอก ไม่มี ไม่มีกล้าม อยู่นารามาอยู่กรุงเทพนี่แหละ อยู่กรุงเทพนี่แหละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ กลับยังไม่กลับยอ ทำงานยอเพิ่งออก ยอออกตั้งแต่บ่าย 2แล้วบ่าย 3ไม่ใช่ จะเข้าได้ไหมเข้าไหนอ่ะ เข้ากล้องขึ้นเมื่อไหร่แล้วอุ้ยนานแล้ว ยังพี่เหรอ เขาเป็นคนกอโลกใช่ไหมใช่ นี่รู้ ใช่แล้ว เข้าไปไหนได้ ขึ้นกล้องด้วยไม่เอาไม่เอาไม่รับใครเพิ่ม ไม่รับ ไม่รับชื่ออะไรชื่อยูนี่ เดะอยู่เดะอยู่เดะอยู่ล่าตาอยู่ล่าลูก Tulis dah ke tu. Nama dek you. อยู่เป็นคนโกลกสายโกลกมาแล้วครับ โกลกโกลก โกลกโกลก ในใส่อะไรไม่สีฟ้าใส่ดาว ดาวอะไรวะ ดาวเลย ใส่ดาวเฉยๆ อยู่แถวไหนก็ไม่บอก มานี่ดอล่ะอ๋อหล่อ tengok ni yang <laughs> ลงว่ะ Tak boleh, tak boleh lo, tak boleh lo lagi drama. Tengok ni lah, tengok ke pakai cut ke apa ni. Tengok buat rambut ni. หุ่นดีก็อุ้ยขอบคุณครับ ทำไมไม่บอก กลับไม่บอก เลี้ยงลูกเหนื่อยเลี้ยงลูกคนเดียวเหมือนเดิมเหนื่อยเหมือนเดิมไม่มีวันไหนที่ไม่เหนื่อยหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เขากลับแล้ว เคยโดนยังจนเบื่อแล้ว ชุดอะไรไม่รู้ไม่บอก ไม่ดูผมดูผม ไหนดูผัวหน่อยไม่ให้ดูค่ะ ผัวใครใครก็รักเนาะ <laughs> ด่าเลย อ๋อ ผัวทำงานสิ ทำงานที่ไหนไม่บอกหรอก โห Tak boleh banyak kali. Tahu tak hijau ya. Ke IG. ทำไมไม่บอกไม่บอก Soalnya ya di rumahnya ya siapa? Teh ya. เหตุก็ไม่ต้องรู้รู้แค่ว่าเขาทำงานก็พอรู้แค่ว่าเขาทำงานส่งลูกเรียนเอ๊ะ ลูกทำงานส่งตังมาส่งตังให้เราใช้พอแค่นั้นพอ รู้แค่นั้นพอ แฟนไปทำงาน แฟนก็ขี้จอ เออไม่เขาทำงานคนเดียวแล้วไม่ทำหรอก ดูทำไมวะห้างเกย์ เพื่อ เราไม่ทำงานเราหางานอยู่ เราหางานอยู่ ยังไม่ได้เลยหางานอยู่จะทำงานไหมเดี๋ยวจะช่วยงานหางานให้จะทำงานอะไรล่ะ มีงานไหมล่ะเอางานแบบไหนแบบไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเสียตัว โอเคป่ะ จริงจังรปภไม่เอา <laughs> รปภเบื่อแล้วพี่ ตัดออกได้เลยรปภไม่เอา แต่เหนื่อยก็ได้ไม่เหนื่อยก็ได้ไหมใช่เหนื่อยก็ได้ไม่เหนื่อยก็ได้งานอะไรก็ได้ที่ ไม่ต้องเสียตัวแบบตัวงานที่สุจริตอะ แต่ว่าไม่เอารปภเพราะว่าเบื่อแล้ว เป็นรปภมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่าติดที่เราเบื่อแล้วไม่ใช่อะไร เราอะเบื่อแล้วเราทำมาเยอะแล้ว เราเบื่อมาก เราจะทำงานอื่น เดี๋ยวบังช่วยหางาน จะรอ อยู่แคชเชียร์ที่ไหนอะ ชลบุรี มันไกลไงเธอ เลี้ยงน้ำ เพื่อ ถ้าได้งานจะไปไหม งานอะไรก็บอกดิงานอะไร หากกูก็ใช้คิดยอแล้วนึง สลามนโยบายดีไหมบายดีกะมึง อยู่ไหนไม่ขึ้นกรุงอ่ะ ได้บากกใครอยู่ที่เดิมไม่ได้งาน ไม่เลือกงานเยอะไม่เลือกฉันไม่เลือกแต่พี่ฉันแบบ ไม่เอารปภแค่นั้นเองงานอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รปภแพ้ แพ้ แพ้ บ้านกะอยู่ไหนอยู่โกโลก โกโล งานนอนสบายสบายพอ เฮาดอแว ขับโบเอ เฮาดอเลยbanyak api tapi duit hitam balik lagi คือทำทุกอย่างได้เงิน ไม่คือ งานแบบ งานอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเสียตัวแล้วก็ไม่ใช่งานรปภด้วยแค่นั้นจบ งานอื่นทำหมด ได้ เพื่อ เห็นกางเกงเพื่อ งงมากเซเว่น เซเว่นก็ไม่เอา ว้ายเลือกงาน
มามา ฟังด้านนี้ ฟังลาตี
งานเสียตัวต่อเซ่งเสียตัว
ฟังลาตี มา
มาโปกู ว่างานตัวมาโปแต่ไม่ทันเสียตัวตายซะแล้ว
ฟังว่า
ไม่นะวะผม
ฟัง
ไม่นะวะผม
ฟัง ฟังลาดี ฟังนาฟังนี่ดา
งานบ้าน ที่ทำไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ เลิกงาน อดอาหารฮะงานอะไร เพราะว่ามีสวย นะพูดพอไหมนะวะ ไม่นะวะ Duduk dia lah nung tengok mari pun. Susah lah dengan kepala aku. Nu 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 main awak lagu. Serabut weh. พอไหมพูดพอมาละไหมนะพูดพอ